สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการบันทึกหน้าจอให้มีเสียงนะครับของ Remote DJI RC นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้เป็น Remote DJI RC นะครับ ผม การ เปิดโดรนเชื่อมต่อกันนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องมีนะครับก็คือไมค์บลูทูธนะครับไมค์บลูทูธที่ ช่องเสียบตัวนี้เป็นช่อง Type C นะครับ โอเค นี้เชื่อมต่อโดรนแล้วนะครับ สัญญาณภาพมาแล้วนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆใช้ ไมค์บลูทูธนะครับตัวรับของไมค์นะครับเสียบเข้าที่ช่องโฮสต์ นะครับ ต่อเพื่อนๆเลือกซื้อไมค์บลูทูธเนี่ยให้เลือกตรงหัวเสียบตรงนี้เป็นหัว Type C นะครับ เมื่อเพื่อนๆเสียบ นี่นะครับ เสียบเข้าไปที่ช่องโฮสต์นะครับที่คู่กับช่องเสียบใส่ memory card นะครับอันนี้เป็นช่องชาร์จแบตเตอรี่ของรีโมทนะครับ เมื่อเพื่อนเสียบเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนกดเปิดไมค์ นะครับ เปิดแล้วนะครับคราวนี้ ก็เพื่อนๆก็ทำการบันทึกหน้าจอปกติเลยนะครับ เพราะรีโมท DJI RC ตัวนี้ สามารถบันทึกหน้าจอแบบเคลื่อนไหวได้แต่ว่าที่รีโมทเนี่ยไม่มีไมค์นะครับในการรับสัญญาณเสียงนะครับ เราก็ทำการบันทึก นี่นะครับการบันทึกหน้าจอนะครับก็คืออันนี้นะครับเป็นการบันทึกหน้าจอแบบเคลื่อนไหวอันนี้การแคปหน้าจอเมื่อกดบันทึกหน้าจอ เห็นไหมครับ มีการบันทึกหน้าจอนะครับเลื่อนได้ อยู่กลางๆเลยนะครับนี่การบันทึกหน้าจอมีเสียงนะครับ ทีนี้นี่คือไมค์นะครับ ผมจะลองที่ไมค์นะครับ ฮัลโหล1 2 3ฮัลโหล1 2 3 4 5ฮัลโหล test test ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับเพื่อนๆสามารถนำไมค์เนี่ยไปไว้ที่แหล่งกำเนิดเสียงนะครับเพื่อจะได้รับสัญญาณเสียงที่ชัดเจนนะครับ ฮัลโหล test ฮัลโหล test test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหล test test จากนั้นก็เมื่อเพื่อนๆทำการบันทึกหน้าจอเสร็จแล้วเมื่อเสร็จจากการบินบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดหยุด ปกติเลย นะครับแล้วก็ ปิดที่โดรน นะครับ เดี๋ยวนี้คือขึ้นมีการเชื่อมต่อคือผมปิด ที่โดรนเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาดูกันว่าที่เราบันทึกหน้าจอไปเมื่อสักครู่นี้เสียงเป็นไง นะครับ ก็ โอเคกดตรงนี้นะครับ เข้าไปดูที่การบันทึกหน้าจอนะครับ แตะเพื่อดูหรือเพื่อนๆจะถอด ในตัว Memory Card จากรีโมทไปเสียบที่มือถือก็ได้นะครับ เพื่อดู นะครับ ต่อไปจะเป็นเสียงจากที่ตัวรีโมทนะครับ
การบันทึกหน้าจอ หน้าจอเป็นเสียงนะครับ นี่คือไมค์นะครับ จะลองที่ไมค์นะครับ ฮัลโหล1 2 3ฮัลโหล1 2 3 4 5ฮัลโหล test test ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เพื่อนๆสามารถนำไมค์เนี่ยไปไว้ที่แหล่งกำเนิดเสียงนะครับ เพื่อจะได้รับสัญญาณเสียงที่ชัดเจนนะครับ ฮัลโหล test ฮัลโหล test test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหล test test ก็เมื่อเพื่อนๆทำการบันทึกหน้าจอเสร็จแล้ว เมื่อเสร็จจากการบินบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับก็กด
นะครับ อันนี้คือจบที่ผมบันทึกหน้าจอไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ คราวนี้ก็ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับ สิ่งที่ต้องเพื่อนๆต้องซื้อเพิ่มก็คือว่าไมค์นะครับไมค์บลูทูธนะครับ ช่องเสียบ สำหรับตัวไดซีนะครับเขาจะมีให้เลือกเพื่อนๆเวลาเลือกซื้อเนี่ยเพื่อนก็เลือกเป็นตัวช่องเสียบ Type C นะครับก็เสียบที่ช่อง host ของตัวรีโมท RC นะครับ คราวนี้คุณภาพของเสียงเนี่ยก็อยู่ที่เพื่อนๆเลือกใช้ไมค์นะครับ ว่าเพื่อนๆจะเลือกซื้อไมค์เกรดไหนนะครับ คุณภาพเสียงจะออกมาดีแค่ไหนนะครับ ก็อยู่ที่ตัวไมค์ด้วยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ